สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาวันนี้เรามาเจอกันสายๆนิดนึงนะคะ เรามาเอาเลขล่า <coughs> นะคะ นอกจากเลขล่าแล้ว เรายังจะมาบอกเคล็ดลับข้อดี ของแต่ละราศีของเขาเรียกว่าของแต่ละปีนักษัตริย์ไทย นะคะ ท่านใดเกิดปีชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสง ศาสตร์นี้นะคะยังไม่เคยไลฟ์เลย รีบกดสุดปังกันเข้ามาได้เลยใครอยากได้เลขล่าช่วงเช้านะคะก็สามารถที่จะมาชมอาจารย์จะให้โชคด้วย ไม่ใช่บอกว่าอุ๊ย มาไลฟ์แต่ไม่มีโชคไม่ใช่นะ ของเราไลฟ์เสร็จแล้วเราจะให้โชครับทรัพย์จากการมาชมเลขเด็ดอาจารย์รุ้งล่าเช้านี้นะคะเรามีล่าให้ด้วยนะคะ <coughs> แอดมินขาขอกาแฟนิดนึงนะคะ ใครกดเข้ามาแล้วเห็นแล้วกดสุดปังกันได้เลยรอเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณบุภานะคะกดสุดปังกันได้เลย มาทานกาแฟเช้าด้วยกันหลายๆท่านบอกไม่เช้าแล้วแม่นะคะ แต่สำหรับถืออาจารย์ถือว่าเป็นช่วงเช้านะคะมาเลยค่ะนะคะ เมื่อวานใครได้เลขลาวไปบ้างรวยลาวรวยฮานอยนะคะเลขอาจารย์เข้าทุกวัน อย่าพลาดทุกการไลฟ์สด อาจารย์บอกเลยว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนรับทรัพย์จริงๆจังๆนะคะ วันนี้เราจะมาล่าเลขเช้ากัน ฮานอยกับฮั่งค่ะ นะคะฮานอยกับฮั่งและเราจะมาดูดวง12ปีนักษัตริย์มีข้อดีข้อเด่นในด้านไหนนะคะ รับทรัพย์รับโชคได้ทั้งโชคได้ทั้งความรู้ นะคะบอกได้เลยว่า มาค่ะกดสุดปังกันเลยรอเพื่อนๆนิดนึงนะคะวันนี้เราต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะนาคารวยทรัพย์777ค่ะนะคะสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราท่านใดยังไม่มีห้องอยู่ยังไม่มีที่ลงทุนนะคะแอดมินปักหมุดไว้สีฟ้าๆนะคะรับรองว่า จ่ายแบบสุดปังโปรโมชั่นสุดแรงนะคะโปรโมชั่นเอาไปเลยเกินร้อย ได้ค่ากับข้าวแอดมินปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะคุณหยาดฟ้าปักหมุดไว้แล้วนะคะรวยทรัพย์777นะคะ สามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะได้ค่ากับข้าวแล้วค่ะ07แสดงว่าอยู่ในห้องพี่บุภาได้นิเคเช้าแล้วนะคะ เรียกได้ว่าหลายๆคนเอ้ยตกอีสานบ้านเฮาจนได้เนาะหลายๆคนอยากมีชีวิตดีๆ อยากตื่นมานะคะแล้วถูกหวยถูกเบอร์บ้างนะคะ ขี้เกียจทำงานแล้ว เพราะว่าอย่างหลายๆท่านเนาะเขาเรียกว่าสมมติรับราชการมากว่าจะเกษียณ60 ปีนะคะชีวิตเช้าตื่นมาไปทำงานทุกวี่ทุกวันกัน หลายๆคนเอียนอยากจะใช้ชีวิตอิสระเสรีบ้างนะคะแต่เราก็ต้องมีความการศึกษาในศาสตร์ที่เราสนใจต้องมีเวลาให้เขาและที่สำคัญต้องมีอาจารย์แม่นๆเป็นเทรนเนอร์ให้นะคะ ท่านใดอยู่ในห้องอาจารย์รุ้งจะบอกได้เลยว่าเลขของเราเด็ดไม่ใช่เด็ดเฉพาะฮานอยลาวนะ เพราะอาจารย์เคาะบอกมาเลยว่าลงทุนได้ให้ลงทุน อย่างช่วงหนึ่งเลขลาวอาจารย์หยุดหลุดอยู่ 2-3 รอบอาจารย์บอกอย่าเพิ่งลงเพราะอาจารย์จะเตือนก่อนเลยแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้แล้วอาจารย์ได้สูตร cover แล้วลงทุนได้เลยนะคะเราเชียร์ให้ลงทุนเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองของแต่ละท่านอาจารย์มีหน้าที่ลงทุนเหมือนทุกท่านและคิดและลงทุนและแบ่งปันนะคะและอีกอย่างหนึ่งเรามีหน้าที่หาบ้านดีๆมาดูแล FC เราไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นนะคะวันนี้นะคะนาคารวยทรัพย์ค่ะนะคะ777กดลิงก์ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะแม่รุ้งคนสวยขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกคำชมค่ะนะคะ มาเลยค่ะนะคะเช้านี้รวยรวยรวยนะคะ สวัสดีค่ะคุณรัชนีนะคะทำให้ดีทำดีให้ตายสุดท้ายไม่มีที่ยืนอยากให้เปลี่ยนเฟซจังเลยนะคะเพราะพลังงานบวกไม่มีนะ อยากให้เปลี่ยนเฟซนะน้องทำดีอาจารย์จะเรียกให้ทำดีพอนะ สุดตาสวัสดีค่ะคุณแม่คนสวยขอบคุณค่ะนะคะช่วยกดแชร์เลย ใครเกิดปีนักกษัตริย์ไหน เขียนมาเลยค่ะนะคะวันนี้อาจารย์รุ้งเรายังพอมีเวลาเพราะจีนเช้าปิด10 โมงตอนนี้กี่โมงแล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเวลาแป๊บหนึ่ง
53
ตอนนี้ 10:53 หรือว่าไงคะ เรายังพอมีเวลาเดี๋ยวเราจะให้เลขด้วยนะคะ ข้อดีของแต่ละปีนักกษัตริย์นะคะท่านใดเกิดปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงนะคะ แล้วก็อะไรนะมะเสงแล้วก็อะไรนะ มาเมียมาแมวอกละกาจอกุล ให้มาดูข้อดีของแต่ละท่านว่าเราจะดึงข้อดีของเราออกไปใช้งานอย่างไร สุดปังค่ะคุณแม่น้องเข็มจิลาแชร์แล้วค่ะปีชวดนะคะน้องสมบัติภูสิริปีจอนะคะ เราจะเริ่มให้กันเลยนะคะสำหรับในแต่ละปีนะคะว่าแต่ละปีของท่านจะดึงข้อเด่นของเราออกมาได้อย่างไรช่วงนี้หลายคนอาจจะทำงานอยู่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะช่วยแชร์ไว้เพราะเดี๋ยวหลายคนก็จะมาเห็นเพราะเราแชร์กันตั้งแต่เช้านะคะ เปลี่ยนนะลูกนะคะถ้าอาจารย์ทักนี่เปลี่ยนเลยทักให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าครูดูด้วย <laughs> น้องทำดีนะ วันนี้หนูโชคดีมากเลยนะที่อาจารย์สะดุดชื่อหนูมากเลยนะคะ ต่อเลยค่ะนะคะปีชวดค่ะพี่สาวรสนะคะ ช่วยแชร์ไว้นะช่วยแชร์ไว้เลยท่านใดบอกว่าอาจารย์ หนูไม่มีเวลาดูเดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้นะคะในแต่ละปีนะคะวันนี้วันเกิด20 กันยา06ค่ะ คุณจิตติมาขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะมีโชคมีลาภเทวดารักษาทวยเทพดูแลไปเดินทางไปไหนปลอดภัยรับทรัพย์รวยรายวันรับรายวันค่ะ นะคะ มาลงค่ะแม่นะคะ จัดให้ค่ะนะคะจัดให้เลยสำหรับวันนี้นะคะว่าเลขเด็ดของเราจะเป็นตัวไหนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะไลฟ์สดถึง4 โมง10 โมง 10เพราะว่า เลขจีนเราปิดช้าอยู่แล้วยังมีเวลาไปลงทุนทันนะคะเลขจีนให้ลงทุนเลยนะจีนกับห้างอาจารย์จะให้ล่าเอาไปล่าได้เลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ลุงคนสวยปีมาแม่ค่ะปีวอค่ะ ปีจอค่ะนะคะคุณพุทธาปีชวดค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มครบปีแล้วนะคะ คุณแม่อ้อยโอ้โหอวยพรเพื่อนร่วมเฟซด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะนี่แหละคือพลังของความที่เรามีความรู้สึกดีๆด้วยกันพลังของความรักที่อบอุ่นทั้งที่บางครั้งเราก็ไม่เคยเจอหน้ากันนะแต่ทำไมเราส่งกระแสจิตด้านดีให้กันนะคะมันจะทำให้เราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่เราทุกคนรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวจุดศูนย์รวมอยู่ที่แม่รุ้ง <coughs> อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ประพินนะคะ พี่ประพินหรือประภัยเขียนให้น้องใหม่นะเดี๋ยวน้องจะจดเลย มอบดาว50ดวงขออวยพรให้รับทรัพย์ตั้งแต่เช้าเย็นมืดเลยจ้านะคะ สิ่งสำคัญของเราคือรวยรายวันรับรายวันค่ะนะคะ มาเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แชร์แล้วค่ะนะคะบอกปีเลยจ้า ประพันธ์โอเคนะไอ้ประพินอ่านถูกแล้วนะประพินโอเคอาจารย์จะจดไว้ในหัวใจเลยนะคะขอบคุณในความเมตตานะคะพี่ชื่นจิตสวัสดีค่ะอ่ะอย่าลืมนะคะกดเข้าห้องเลยนะคะรวยทรัพย์777รับเลขเด็ดพอรับเลขเด็ดปุ๊บมีที่ลงทุนจ่ายเกินร้อยอาจารย์ใบ้แค่นี้ก่อนแล้วถามมีโปรอะไรดีๆอีกถามแอดมินในห้องได้เลยค่ะนะคะ ปีชวดนะคะข้อดีของท่านที่เกิดปีชวดคือเป็นคนใฝ่รู้นะคะเป็นคนใฝ่รู้เป็นคนรอบรู้ทุกด้าน ใครพูดเรื่องอะไรมาเนี่ย คนปีชวดนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเถียงนาน้อยนะคะ คนเกิดปีชวดจะเป็นคนที่สามารถ พูดผสมลงนะคะ แพ้แล้วค่ะอาจารย์รับประทานให้เมื่อไหร่คะวันไหนคือไอ้อย่างน้อไม่เข้าใจลูกนะคะอ่ะคือคนเกิดปีชวดเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเข้าใจอะไรง่ายนะคะใครพูดอะไรมาเข้าใจหมดวันนี้ถ้าไม่ทันอาจารย์จะพูดถึง6ปีแรกก่อนนะถ้าไม่ทันเวลาเพราะอาจารย์ต้องดูเวลาในการลงทุนฮานอยด้วยนะคะอ๋อนี่น้องเขาได้แล้วนะคะโปรโมชั่นฟรี50 บาทสมาชิกใหม่ได้จริงค่ะแม่บอกมาแล้วค่ะนะคะบอกแล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์หลายช่วงค่ะอ่ะต่อเลยค่ะปีฉลู ใครเกิดปีฉลูคะ ปีฉลูหาเงินเก่งค่ะนะคะ15 บาทลูกค้าเก่าได้จริงค่ะคุณพี่คุณบอกแล้วค่ะว่านี่การมาลุยคือเราได้รับสิ่งไหนดีๆด้วยกันเราก็มาแบ่งปันกันนะคะ ปีฉลูนี่หาเงินเก่ง คือหมุนเงินเป็นจับซ้ายออกขวาพี่ประพินจริงไหมนะคะ เป็นปีที่หาเงินเก่งค่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้แต่งวดนี้อาจารย์จะเน้นวิ่งล่างให้อาจารย์จะให้แค่ชุดล่างนะ เพราะอาจารย์ได้จากเลขล่างเยอะมากงวดที่แล้วนะคะอ่ะต่อเลยนะคะปีฉลูหาเงินเก่งหมุนซ้ายหมุนขวา มีวิธีการคิดหาเงินจิตใจฝักใฝ่ อยู่ที่เขาเรียกว่าผลประกอบการใครจะให้ทำอะไรคนปีฉลูจะคิดถึงเรื่องเงินก่อนเลย ว่าคุ้มทุนไหม จริงค่ะเห็นไหมนะคะเรียกว่าเป็นนิสัยที่ติดมาตั้งแต่เกิดคือก็เรียกชาติกำเนิดอะ คือไม่ได้เป็นเองนะเขาเรียกว่า born to be นะคะ born to be กันเลยอ่ะต่อเลยนะคะ3ไลค์3แชร์เลยค่ะนะคะอ่ะสวัสดีค่ะน้องแสงอรุณนะคะคุณจันยาบอกจริงค่ะแม่นมากขอบคุณค่ะนะคะต่อเลยค่ะปีขานทำงานเก่ง นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะน้องข้าวหอม ปีขานทำงานเก่ง หนักเบาเอาสู้ไม่พูดเรื่องงานนะคะคือจะให้ทำอะไรเนี่ยไม่เคยเกี่ยงเลยว่าเฮ้ยคุณนู้นทำให้คนนี้ทำคนเกิดปีขานจะเป็นคนขันอาสานะคะขันอาสาทำงานเองด้วยซ้ำ สมมติในบริษัทในองค์กรมีคนเกิดปีขานอยู่นะ คนปีขานนี่แหละจะเป็นคนที่ชอบอาสานะคะมีงานอะไรมาสมมติมีคนอื่นไม่อยากทำปุ๊บคนปีขานเสียบเลยจ้านะคะเพราะฉะนั้นคนปีขานทำงานเก่งหนักเบาเอาสู้ไม่เกี่ยงงานค่ะนะคะอ่ะต่อเลยค่ะคนเกิดปีเถาะนะคะน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีเถาะคือ อ่อนโยนจิตใจดีพูดเพราะ ใครมาขอความถ้าเจอกระซิบนะท่านใดอยากขอความช่วยเหลือเนี่ยให้ไปขอคนเกิดปีเถาะ เขาจะพยายามหาช่องทางช่วยเหลือคุณเขาเป็นคนจิตใจอ่อนโยนดูซีรีส์เกาหลีดูหนังหรือมีเรื่องอะไรมากระทบจิตใจปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตาแตกได้นะคะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะค่ะนะคะ อ่ะปีมะโรงจ้าได้จ้ารอแป๊บนะคะอ่ะพี่จำเนียนสวัสดีค่ะแชร์เลยนะคะ3ไลค์3แชร์ค่ะนะคะต่อไปค่ะปีมะโรง ฉลาด หัวดี แคมโกง <laughs> คือทันเล่ทันเหลี่ยมอย่าบอกว่าแกมโกงนะคะเพราะอาจารย์ก็เกิดปีมะโรง นะคะเป็นคนฉลาดหัวดีทันเล่ทันเหลี่ยม เขาเรียกว่า ใครเข้ามามุมไหนอ่ะคนเกิดปีมะโรงอ่ะรู้ทันคนแล้วกัน นะคะ ปีเถาะปีเถาะจริงไหมจิตติมาจิตใจดีอ่อนโยนคนร้องไห้น้ำตาแตกเห็นใครก็คิดสงสารไปหมดนะคะอยากทำบุญไปหมดเลยนะสำหรับคนเกิดปีเถาะเนี่ยส่วนคนเกิดปีมะโรงเนี่ย ฉลาดหัวดีหาเงินเขาเรียกว่าทันคนทันเล่ทันเหลี่ยมเจรจาไม่แพ้ใครแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนเอาเปรียบยากใครที่จะมาเอาเปรียบคนปีมะโรงนี้ไม่ได้เลยนะ สวัสดีค่ะปีกุลค่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูให้เรื่อยๆเลยนะคะเพราะอาจารย์ดูแล้วเขียนไว้ค่ะนะคะ <laughs> ปีมะโรงแม่นมากค่ะ <laughs> บอกแล้วว่ายังไม่เคยไลฟ์เรื่องปีให้วันนี้ใจดีแต่เอาแบบกระชับนะเอาแบบกระชับกระชับกระชับเลยค่ะ คนเกิดปีเถาะจิตใจดีอ่อนโยนนะคะ พูดจาเพราะด้วยนะคนเกิดปีเถาะจะบอกให้นะคะ คนเกิดปีมะเสงนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะเสงวิไลวันบอกจริงค่ะหนูเกิดปีเถาะค่ะนะคะ คนเกิดปีมะเสงนะคะมีความเป็นศิลปิน อารมณ์ศิลป์ถ้าไม่อยากทำอะไรไม่ทำ นะคะถ้าอยากทำ ทำเอง สำหรับคนเกิดปีมะโรงปีมะเสงนะคะ จะวางแผนอะไรให้เขาไม่ได้ คนเกิดปีมะเสง แล้วแต่ตัวฉันเรื่องของฉันฉันจะตื่นเมื่อไหร่ก็เรื่องของฉันฉันจะนอนเมื่อไหร่ก็เรื่องของฉันฉันจะทำงานอะไรก็เรื่องของฉันเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะคะอารมณ์ศิลปินแต่เป็นคนที่ชอบเสียงเพลงชอบความรื่นรมชอบความธรรมชาติสำหรับคนที่เกิดปีมะเสงนะคะชอบไปเสพธรรมชาติ บ้านต้องมีต้นไม้เหมือนงูเนาะต้องมีต้นไม้ดูร่มรื่นมีน้ำตกมีอะไรลดหลั่นกันไปนะคะแล้วก็ชอบนั่งสมมตินั่งจิบกาแฟถ้วยหนึ่งเนี่ยคนเกิดปีมะโรปีมะเสงเนี่ย จะจิบได้ทั้งวันถ้ามีเพลงแบบเสียงน้ำตกพลิ้วๆเข้ามาอีกเรียกว่าอารมณ์ศิลปินเต็มร้อยเลยนะคะ ต่อเลยนะคะปีฉลูไปแล้วจ้านะคะต่อไปปีมะเมียนะคะปีมะเมียรักความก้าวหน้านะคะปีมะเมียนะคะชอบความก้าวหน้าไม่ชอบหยุดอยู่กับที่ชอบพัฒนาตัวเองนะคะสมมุติว่าฉันได้เงินเดือนเท่านี้ฉันจะทำยังไงให้ได้เงินเดือนสูงก็ไปหาช่องทางความเชี่ยวชาญและก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อมาต่อยอดให้กับตัวเองนะคะเป็นคนรักความก้าวหน้าไม่ชอบหยุดอยู่กับที่นะคะชอบเขาเรียกว่าเติมความรู้ให้ตัวเองเรื่อยๆสำหรับคนเกิดปีมะแม่นะคะ เข้ากับคนได้ดีมากๆคนที่เกิดปีมะแม่ไม่ค่อยคือเขาเรียกว่าตามใจเพื่อนไม่ค่อยพูดไม่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับคนอื่นนะคะ ใครว่าอย่างไร อห่อหมกเก่งคนเกิดปีมะแม่ตามใจคนอื่นนะคะแล้วก็เข้ากับคนได้ทุกไทป์อย่างบางคนไทป์ประเภทว่าไม่คุยกับใครก็เข้าได้ ก็จะนิ่งก็จะเงียบก็จะเป็นคนนิ่งไปด้วยนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้เลขอย่าลืมเข้าไปซื้อได้เลยนะอาจารย์ปักหมุดไว้แล้วนาคาพารวยนะคะ777นะคะ ปังมากจ่ายจริงจ่ายแพงค่ะนะคะต่อเลยค่ะท่านที่เกิดปีวอกเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดีค่ะนะคะ ไม่ค่อยเครียดคนเกิดปีวอกเนี่ยคือเรียกได้ว่า เป็นคนที่สามารถที่จะ ทำเรื่องเครียดๆให้เป็นเรื่องไม่เครียดได้สำหรับท่านที่เกิดปีวอกนะคะต่อเลยค่ะคนปีละกา รักใครรักจริงค่ะนะคะ คบใครให้ใจเกินร้อยนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีละกา ช่วยเหลือเต็มแรงนะคะ คนเกิดปีมะเมียจริงค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ปีจอนะคะซื่อสัตย์ ไม่คดโกง เม้มเล็กเม้มน้อยไม่เอาเอาใหญ่ๆไม่ใช่นะคะเรียกได้ว่าปีจอเนี่ยเขาซื่อสัตย์ ใครที่อยากได้พนักงานนะให้หาพนักงานปีจอทำงานที่ไหนจะทำงานนานนะคะปีจอถ้าได้ทำงานที่ไหนจะทำยาวเลยจะไม่ค่อยเปลี่ยนงานท่านที่เกิดปีจอนะ และจะรักองค์กรจะซื่อสัตย์กับองค์กรมากนะคะ ละกาจริงค่ะขอบคุณค่ะ พี่สมปองนะคะทำเรื่องเครียดๆให้เป็นเรื่องไม่เครียดได้เก่งนะ นะคะ ต่อไปค่ะปีกุลปีสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปล่ากันแล้วนะคะปีกุลนะคะปีกุลเป็นคนอารมณ์ดีนะคะคนเกิดปีกุลยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีอารมณ์ดีกับร่าเริงไม่เหมือนกันอารมณ์ดีคือเขาจะมีความรู้สึกแบบผ่อนคลายอยู่ตลอดเวลานะคะเห็นอะไรก็มีความสุขมีความแบบว่าสดใสสดชื่นไปหมดเลยนะคะ คบใครคือให้จริงขอบคุณค่ะปีชวดไปแล้ว ปีจอไปแล้วปีจอทำงานที่ไหนยาวบอกเลยรักองค์กรรักแบบซื่อสัตย์อะเป็นคนดีอะไม่กล้าเม้มไม่กล้าจกนะคะ ปีชวดไปแล้วเดี๋ยวดูย้อนหลังเดี๋ยวจะให้โชคบ่ทันนะคะอ้าวจีนเช้าห้างเช้าล่าตัวเดียวนะคะ คนเถียงนาทายแม่นจริงๆค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะนะคะ ดูจากลักษณะตัวเลขและการเปิดไพ่มาให้แล้วก็มาสรุปนิดนึงให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยยามเช้าเดี๋ยวต่อไปจะดูเป็นรายเดือนให้นะคะวันนี้เรามาเอาโชคกันก่อนรับทรัพย์เงินเข้ากระเป๋าละนะคะ จีนเช้าห้างเช้าอาจารย์ให้เลขชุดเดียวนะคือ0กับ5นะคะ0กับ5เจาะให้นะ0ในห้องไม่มีล่านะแต่หน้าเพจมีล่านะจ๊ะ01 02 03 07 09ค่ะ จดเด้อหรือใครเขียนให้เพื่อนได้เขียนเลย ส่วนเลข5นะคะอาจารย์เจาะให้50 53 54 58แล้วก็56ค่ะ นะคะอีกรอบนะอีกรอบนะ จดให้เพื่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้เลขล่ายังทันนะคะ0กับ5นะคะ0กับ5เจาะ0ให้นะคะ01 02 03 07 09ค่ะ5นะคะ5ค่ะ5นะคะ05 53 54 58 56ค่ะ มาลงเหมือนกันค่ะนะคะล่า5วันนี้เราไปล่า5กัน ฮานอยกับห้างล่า5นะใครไม่มีทุน จีนกับห้างจีนกับห้างล่า5นะจีนกับห้างเช้านี้ ลูดล่างวิ่งบนใครไม่มีเงินทุนวิ่งบนอย่างเดียวพอเสี่ยงไปนะคะเจาะล่า5เน้น50 54 58ค่ะ ได้เลขแล้วกดแทงได้เลยนะคะนาคารวยทรัพย์7777ค่ะนะคะ วันนี้เราต้องขอกราบขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเกินร้อยนะคะบ้านนาคารวยทรัพย์777ขอให้รวยๆขอให้รับทรัพย์ขอให้เฮงๆเช้านี้เปิดโชคเปิดราบรับรายวันรวยรายวันสุดปังไปกับอาจารย์รุ้งค่ะสวัสดีค่ะ